ไม่ต้องหลบ มีอะไรพิรุธเหรอ ถึงต้องหลบพ่อ ปล่อยพวกแกเข้าเมืองกันวันเดียว มีอะไรกันแปลกๆ เจออะไรกันมาล่ะ ถึงได้คร่ำครวญกันนัก <laughs> นางโจกหนึ่ง สงสัย พวกแกต้องมีอะไรผิดแปลกไปจากเดิมแน่ๆ มันนี่กลัวผีแต่หน้าเป็นนะ มันนั่นคันใหญ่ แม่พี่ใหญ่นี่ก็ตาเยิ้มเป็นหยาดน้ำผึ้งเชียว ไม่ได้การ สิ่งที่พ่อกลัวนักหนาน่ากลัวมันจะมาเร็วเกินไปเสียแล้ว พ่อยอมไม่ได้
แล้วพ่อจะทำยังไง
พ่อต้องพิสูจน์
อะไรอะพ่อ
นี่ เครื่องวัดเลือดวัดความร้อน วัดความรักของลูกผู้หญิงอย่างพวกแก จับมาพิสูจน์เดี๋ยวนี้ว่าพวกแก ริอ่านไปคบหาผู้ชายพายเรือจนมีความรักกันขึ้นมาหรือเปล่า นายตุ๊กตุน เราก่อน
หนูกลัวผี
ไอ้แกมันกลัวผู้ชายมันกลัวผีเถอะพ่อจะไม่ว่าอะไรแกเลยว่ะ เอาจับประหลอด เฮ้ยไม่ต้องกระฉึกปล่อย แกไปเจอความรักที่ไหนมาวะ แรงเหลือเกิน เอาคนต่อไปแม่กระเต็น พอ แม่คนนี้ขึ้นแรงจริง อ้าว แม่กระต่าย เฮ้ยหยุดแม่นี่ก็แรงพอกัน ฝนเหนือ ต่อไปเจ้าจะต้องขอดูแลน้องนุ่งให้ดีนะ ไหนลองวัดมาสิเจ้าจะขึ้นสักเท่าไหร่
รับรองเจ้าพ่อหนูไม่มีความรักหรอก
พิสูจน์เร็ว มันเร็วงี้วะ ปล่อยแล้วนี่ แม่นี่อาการหนัก ความรักกับน้ำลิ้ว ร้อนซิจนประหลอดจะแตก ปนหมดแล้ว ลูกพ่อปนเพราะความรักท่วมเลือดท่วมตัวหมดแล้ว บอกมา พวกแกไปพบความรักชิดประหลอดจะแตกนี่มันจากไหน ใครคือผู้ชายคนนั้นบอกมา ถ้าแกปิดพ่อ พ่อสืบรู้เองว่าใครเป็นคนทำให้พวกแกใจแตกอย่างนี้พ่อจะฆ่ามันด้วยมือของพ่อเอง